สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับการอ่านหนังสือให้ความสุขตามหาเราของหนุ่มเมืองจันทร์ อี พี ยี่สิบห้า ค่ะ อี พี ยี่สิบห้า การทำบุญแบบตูน ตูนบอดี้สแลม จบคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขาเรียนให้พ่อแม่ที่อยากเห็นลูกรับปริญญา พอเรียนจบตูนก็ทำในสิ่งที่อยากทำคือการเดินทางบนเส้นทางสายดนตรี เขาเล่าว่าตอนที่เล่นดนตรีกลางคืนตามผับ เขามีรายได้วันละสี่ร้อยบาท ผับที่เล่นอยู่แถวมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ตอนนั้นยังไม่มีรถเมล์ผ่าน ตูนต้องลงรถเมล์ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วาน จะนั่งรถแท็กซี่ก็แพงเกินไป เขาเลือกที่จะใช้วิธีการเดิน เดินประมาณสองกิโลเมตรทุกวัน เสียบหูฟังกับซาวเบาเดินฟังเพลงไปจนถึงผับ ส่วนหนึ่งเพราะประหยัดและอยากออกกำลังกาย อีกเหตุผลหนึ่งคือเขาอยากอยู่กับตัวเองและเพลงที่จะร้องในตอนกลางคืน วันนี้ตูนประสบความสำเร็จสูงมาก แต่มีครั้งหนึ่งก่อนขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน เขาล้มเจ็บเนื่องจากหมอนรองกระดูกที่คอยุบ รู้สึกตัวตอนที่เล่นในผับก่อนคอนเสิร์ตใหญ่ประมาณหกเดือน เจ็บจนต้องล้มตัวลงนอนร้องเพลง คนดูก็นึกว่าเป็นท่าใหม่ของพี่ตูน ร้องกรี๊ดกันกระหึ่ม ตูนทนเจ็บจนจบการแสดงก่อนไปโรงพยาบาล ระหว่างนอนรอหมอ อากูไพบูลย์ดำรงชัยธรรมโทรมา ประโยคแรกที่บอกก็คือ ไม่ต้องเป็นห่วงคอนเสิร์ตใหญ่ ไม่ต้องคิดว่าจะเสียหายแค่ไหน ช่างมัน ให้เขาดูแลตัวเองให้แข็งแรง และตามมาด้วยคำสอนที่ตูนไม่เคยลืม ชีวิตหรือสุขภาพเหมือนเลขหนึ่ง ชีวิตนี้เราสามารถสร้างเลขศูนย์กี่ตัวก็ได้ แต่ถ้าไม่มีเลขหนึ่ง เลขศูนย์กี่ตัวก็ไม่มีค่าอะไรเลย นั่นคือเหตุผลที่ตูนกลับมาดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ ตูนเป็นร็อกสตาร์ที่ชอบเล่นกีฬามาก ตั้งแต่ฟุตบอล ปิงปอง และช่วงหลังที่คนจะเจอเขาบ่อยมากคือ วิ่งมาราธอน สี่สิบสอง กิโลเมตร ถามว่าตูนได้อะไรจากการวิ่งมาราธอนบ้าง ตูนบอกว่าวิ่งมาราธอนเป็นกีฬาประเภทเดียวที่ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสให้กัน ไม่มีความรู้สึกของการแข่งขัน ใครที่หมดแรงก็มีคนวิ่งเป็นเพื่อนให้กำลังใจกัน บางคนพกยาฉีดไว้เลย เผื่อช่วยคนที่เป็นตะคริวหรือเจ็บขา ถ้าใครวิ่งเร็วกว่า เราก็จะคิดว่าเพราะเขาซ้อมดีกว่าเรา ทุกคนแข่งกับตัวเอง ดูว่าเวลาครั้งนี้ดีกว่าครั้งก่อนหรือเปล่า เป็นเกมกีฬาที่มีแต่ความสุข ยิ่งคุยกันนานๆ ผมยิ่งรู้สึกว่า ตูนหล่อขึ้นเรื่อยๆ ความคิดของเขาหล่อมากครับ ผมถามตูนว่ารับมือกับความดังอย่างไร เพราะเขาต้องสูญเสียความเป็นส่วนตัว ไปไหนก็มีแต่คนขอถ่ายรูป เขาบอกว่าไม่ต้องรับมืออะไร ไปไหนก็ไม่เคยใส่แว่นตาดำ หรือใส่หมวกพรางตัวเอง อยากไปไหนก็ไป ไปกินข้าวข้างทาง เดินซื้อหนังสือที่แผง ถ้าใครอยากถ่ายรูป เขาก็พร้อมยิ้มรับ ไม่เคยโกรธหรือหงุดหงิด แถมถือกล้องเซลฟี่ให้ด้วย บางคนเขาอาจได้เจอกับผมครั้งเดียวในชีวิต ได้ถ่ายรูป กับผมแล้วอาจมีความสุขทั้งวันหรือหลายวัน เขาบอก เหมือนกับผมได้ทำบุญทำให้คนมีความสุข ตูนนึกถึงตอนที่ร้องเพลงในผับได้เงินคืนละสี่ร้อยบาท วันนี้เขามาไกลกว่าที่คิด งานของตูนจึงไม่ใช่แค่ทำเพลงใหม่ๆหรือร้องเพลงบนเวที ตอนนี้ ตอนที่ผมรับเงินบริจาค คือการเริ่มต้นทำงาน ตอนที่ผมรับเงินคือการเริ่มต้นทำงาน ถ่ายรูปหรือคุยกับแฟนเพลงที่รักของเขาคือส่วนหนึ่งในงานของเขา งานที่ทำให้คนอื่นมีความสุข ความรักถือว่าตัวเองมีคุณค่าที่สุดในโลก เธอไม่พอใจ มิตรภาพที่มาแย่งความสำคัญ วันหนึ่งทั้งคู่มาเจอกัน ความรักถึงถามมิตรภาพตรงๆ ทำไมโลกนี้ต้องมีเธอ ในเมื่อโลกนี้มีฉันแล้ว มิตรภาพยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วตอบ ที่โลกนี้ต้องมีฉัน ก็เพื่อทำให้ทุกคนยิ้มได้ ยิ้มได้อีกครั้ง ในวันที่เธอทำให้เขาเสียน้ำตา อี พี ยี่สิบห้า ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ วันหน้าเรามาต่อ อี พี ยี่สิบหก กันนะคะ คำถามบอกทิศ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ